เนื้อเรื่องของพระบรมราโชวาท สำหรับเนื้อเรื่องของพระบรมราโชวาทนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบของจดหมายค่ะ มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณครูจะขอสรุปเนื้อหาดังนี้นะคะ เนื้อหาข้อที่ 1 นะคะ ให้ปฏิบัติตนเหมือนสามัญชน ไม่อวดอ้างหรือแสดงอำนาจว่าเป็นเจ้านาย โดยไม่ใช้คำนำหน้าพระนามที่แสดงว่าเป็นเจ้านาย แต่ควรใช้พระนามเดิม ในข้อที่ 1 นะคะ รัชกาลที่ 5 ท่านทรงเขียนเอาไว้ว่า อย่าให้ใช้ His Royal Highness Prince นำหน้าชื่อ ก็คือคำว่า His Royal Highness Prince นะคะ เป็นคำนำหน้าชื่อสำหรับ ลูกหลานของพระมหากษัตริย์นะคะ ที่แสดงว่าคนนี้เนี่ยเป็นราชวงศ์นะคะ ให้ใช้ชื่อเดิมของตนเองนะคะ จะใช้คำว่า Mr. นำหน้าก็ได้ หรือว่าจะใช้คำว่า Esquire ต่อหลังก็ได้นะคะสำหรับ Esquire เนี่ยมันคือคำหรือว่าตัวย่อนะคะที่เอาไว้เขียนตามชื่อ สมมุติว่าชื่อ จอนนี่นะคะ ก็เขียนว่าจอนนี่แล้วก็จุดแล้วก็ตามด้วย ESQ นะคะ ก็คือย่อมาจาก Esquire นะคะ คนไหนที่มีชื่อแล้วก็ตามด้วยอักษรย่อตัวนี้นะคะ ก็แปลว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะนะคะ หรือว่าเป็นผู้ดีหรือว่าเป็นคนที่เป็นลูกหลานของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ ไม่ให้ใช้คำว่า His Royal Highness Prince นะคะ ให้ใช้คำว่า Mr. หรือ Esquire และก็ไม่ให้ใช้คำว่านามนะคะไม่ให้ใช้คำว่านายแบบในภาษาไทย นะคะ สำหรับเหตุผลนะคะที่ไม่ให้ใช้คำนำหน้าหรือคำที่แสดงว่าตัวเองเป็นเจ้านายนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าไม่รักหรืออยากจะปิดบังนะคะว่าคนนี้เป็นลูกนะคะ แต่เพราะรัชกาลที่ 5 นะคะ ท่านเห็นว่าการที่ไปประกาศตัวนะคะว่าเป็นเจ้านายเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็จะต้องรักษาชื่อเสียง รักษาเกียรติยศนะคะทำอะไรเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังตัวทุกอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งซื้อของนะคะ ถ้าเขารู้ว่าเป็นเจ้านายเนี่ยก็จะต้องจ่ายแพงกว่าคนทั่วๆไป เพราะว่าถือว่าเป็นคนมีเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีนะคะ จึงไม่ให้ ใช้คำนำหน้าที่แสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นเจ้านายนะคะ ก็ให้ใช้แล้วก็ให้ปฏิบัติตนเหมือนกับสามัญชนทั่วๆไปค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ ทรงชี้แจงว่าเงินที่ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาทั้งหมดนะคะ เป็นเงินพระคลังข้างที่ไม่ใช่เงินของแผ่นดิน เพราะพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 5 นะคะ ท่านต้องการให้การศึกษานี้นะคะ เป็นเหมือนพระราชมรดกแก่พระโอรสของพระองค์นะคะ และก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันการครหานินทาของคนอื่นนะคะ ในข้อที่2นี้นะคะสำหรับเงินพระคลังข้างที่นะคะคือเงินที่เป็นสิทธิ์ขาดของพระมหากษัตริย์นะคะก็คือพระมหากษัตริย์สามารถใช้เงินส่วนนี้นะคะไปทำอะไรก็ได้ นะคะซึ่งค่าใช้จ่ายที่รัชกาลที่5มอบให้กับพระเจ้าลูกยาเธอทั้ง4พระองค์นะคะก็คือใน5ปีแรกนะคะให้เงินปีละ320 ปอนด์นะคะในปัจจุบันเนี่ย1ปอนด์ก็จะประมาณ60 บาทนะคะแต่ในสมัยก่อนเนี่ยคุณครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่า1ปอนด์เนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะคะ5ปีแรกนะคะปีละ320 ปอนด์ค่ะรวมเป็นเงิน 1,600 ปอนด์นะคะ ส่วนอีก5ปีต่อมานะคะจะเพิ่มให้ค่ะเป็นปีละ400 ปอนด์นะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,000 ปอนด์นะคะใน5ปีหลังนะคะรวมทั้งหมด10ปีที่ไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะจะได้เงินคนละ 3,600 ปอนด์ค่ะ แต่ว่า ในต่างประเทศนะคะจะมีเขาเรียกว่าระบบของธนาคารนะคะก็คือสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยยังไม่มีธนาคารนะคะมีในต่างประเทศซึ่งในการฝากเงินของธนาคารเนี่ยค่ะมันก็จะมีดอกเบี้ย รัชกาลที่5นะคะท่านก็บอกเอาไว้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าได้ดอกเบี้ยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ตามอำเภอใจนะคะก็คือจะใช้อะไรก็ได้ นะคะแต่ถ้าสมมติว่า พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง4พระองค์นะคะอายุยังไม่ถึง21ปีเนี่ยจะไม่สามารถเบิกเงินเองได้นะคะก็จะคือจะต้องมีผู้จัดการหรือว่าเป็นเหมือนผู้ปกครองค่ะไปเบิกเงินให้ นะคะเมื่ออายุครบ21ปีเมื่อไหร่เนี่ยก็จะสามารถทำธุรกรรมเองได้นะคะ สำหรับการที่ใช้เงินพระคลังข้างที่นะคะทำไมถึงไม่ใช้เงินแผ่นดินเหมือนกับ ข้าราชการหรือว่าเหมือนกับคนอื่นๆนะคะเนื่องจากว่ารัชกาลที่5นะคะท่านบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีลูกมากนะคะก็คือมีพระราชโอรสพระราชธิดาเนี่ยจำนวนเยอะ ถ้าเกิดว่าลูกคนไหนนะคะเป็นคนฉลาดเนี่ย ส่งไปเรียนต่างประเทศก็จะถือว่าคุ้มค่ากับเงินแผ่นดินแต่ถ้าลูกคนไหนที่ไปเรียนต่างประเทศแล้ว ไม่ฉลาดนะคะก็จะถือว่า เสียเงินเปล่าๆเสียเงินฟรีๆนะคะก็ไม่คุ้มค่ากับเงินแผ่นดินที่ลงทุนไปนะคะก็จะทำให้เป็นที่นินทาเป็นที่ติเตียนของคนอื่นได้ว่าเนี่ยมีลูกเยอะก็ใช้เงินแผ่นดินเยอะนะคะพระองค์ท่านก็เลยเลือกใช้เงินพระคลังข้างที่ที่เป็นสิทธิ์ขาดของพระมหากษัตริย์แทน นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อกลับมาทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ในข้อที่ 3 นี้นะคะ รัชกาลที่ 5 นะคะ ท่านทรงเขียนเอาไว้นะคะว่า ถ้าเกิดถือว่าเกิดมาเป็นเจ้านายแล้วจะอยู่นิ่งๆไปตลอดชีวิตนะคะ ก็จะไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานนะคะ ที่เกิดมาก็กินกินนอนนอนแล้วก็ตาย ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง4พระองค์นะคะ จะต้อง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ มีความอุตสาหะในการเรียนวิชาต่างๆ เพื่อที่จะทำตัวให้ดีกว่าสัตว์เดรัจฉานนะคะ และที่สำคัญก็คือจะต้องกลับมาทำประโยชน์นะคะ มาพัฒนาประเทศชาตินั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ สอนให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ว่านอนสอนง่าย ประพฤติตนไปในทางที่เหมาะสม ถ้าทรงทำผิดนะคะ ก็จะต้องได้รับโทษค่ะ โดยในข้อที่ 4 นี้นะคะ จะพูดถึง การไม่ถือตัวค่ะ ว่าตนเองนะคะ เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นลูกของคนที่มีอำนาจนะคะ หรือว่าคิดว่าเราไม่กลัวใครนะคะ เราสามารถที่จะไปรังแกไปข่มเหงใครก็ได้ นะคะ เพราะว่าในความปรารถนาของรัชกาลที่ 5 นะคะ ท่านไม่อยากจะให้พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์นะคะ ไปแสดงอำนาจ หรือว่าไปเขาเรียกว่าไปกลางใส่คนอื่น นะคะ ไม่อยากให้ทำตัวไม่ดีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการทำผิดหรือว่ามีการทำตัวไม่ดี หรือว่าเขาเขียนว่าประพฤติการชั่วนี่นะคะ ก็จะต้องได้รับโทษนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีพ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ก็จะไม่มีการช่วยเหลือ จะไม่มีการปกป้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือถ้าทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษดังนั้นนะคะ โดยพระองค์นะคะได้ยกตัวอย่างไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่า ไปทำอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าไปเกเรตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยรัชกาลที่ 5 ยังอยู่เนี่ยเขาก็จะมีความเกรงใจก็คือไม่มีใครกล้าเอาเรื่องนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่มีพ่อแล้วก็คือไม่มีรัชกาลที่ 5 แล้วเนี่ยสิ่งที่ทำมาความชั่วต่างๆที่เคยทำมาค่ะ มันก็จะกลายเป็นโทษที่ติดตัวนะคะ หรือว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็จะรอเวลาเอาคืน ซึ่งมันก็จะเป็นผลเสีย สำหรับลูกนะคะ หรือว่าพระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์ เพราะฉะนั้นนะคะทางที่ดีก็คือจะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ประพฤติตัวไปในทางที่ดีที่เหมาะสม นะคะ หาก จะทำตัวไม่ดี หรือว่ามีผู้ตักเตือนนะคะ ก็จะต้องปรับปรุงตัวนั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะคะ บอกว่าให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ โดยรัชกาลที่ 5 นะคะ บอกเอาไว้นะคะสำหรับในข้อที่ 5 ให้พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์นะคะ ให้ขมิดขแมนะคะ ก็คือให้ประหยัดให้ใช้จ่ายแต่พอเพียงเท่าที่อนุญาตให้ใช้นะคะ ไม่ทำใจโตมือโตหรือว่าไม่ทำหน้าใหญ่ใจโตใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เพราะว่าถือว่าตัวเองเป็นคนแบบมีเงินหรือว่ามีพ่อเป็นพระมหากษัตริย์มีสมบัติเยอะแยะนะคะ ก็คือให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด ถ้าหากว่าพระองค์ใดนะคะไปมีหนี้ไปก่อหนี้สร้างหนี้นะคะ ก็จะไม่มีการใช้หนี้ให้ นะคะ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องใช้หนี้ให้เนี่ย ก็จะไม่ใช้ให้เปล่าๆนะคะ ก็จะต้องมีบทลงโทษบทเรียนนะคะ ที่จะต้องเหมือนทำให้รู้ว่าถ้าเกิดมีหนี้อะค่ะ ก็จะต้องใช้หนี้แล้วก็ ลงโทษไปด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ รัชกาลที่ 5 นะคะ ท่านทรงบอกพระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์เอาไว้นะคะว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จงนึกไว้เสมอนะคะว่าเงินทองที่ใช้เนี่ย ได้มาจากการที่เป็นลูกของพ่อก็คือเป็นลูกของพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็ได้มาจากการที่ราษฎรเนี่ยเป็นคนเฉลี่ยเรี่ยไรมาให้ ก็คือเงินที่เอามาใช้เนี่ยก็เป็นเงินของราษฎรที่มอบให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้เงินเนี่ยก็จะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าใช้ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นเงินของราษฎรเหมือนกัน และก็พึงระลึกอยู่เสมอนะคะว่าตนเองเนี่ยเป็นคนจน มีเงินแล้วก็ใช้เงินเท่าที่ตัวเองมีนะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองร่ำรวยเหมือนกับ ผู้ดีหรือว่าเป็นแบบว่าคนมีเงินของชาวต่างประเทศอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 6 วิชาที่เรียนควรเรียนภาษาต่างประเทศและวิชาเลขให้เป็นความรู้พื้นฐาน แต่ไม่ควรละเลยการใช้ภาษาไทย สำหรับข้อที่ 6 นี้นะคะ จะเป็นการพูดถึงวิชาที่จำเป็นจะต้องเรียนนะคะ โดยรัชกาลที่ 5 นะคะ ให้พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์นะคะ เรียนภาษาและเรียนหนังสือใน 3 ภาษานี้นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมันค่ะ โดยที่จะต้องเรียนได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ จนถึง ขั้นที่สามารถแต่งหนังสือได้อย่างน้อย 2 ภาษานะคะ ก็คือใน 3 ภาษานี้จะต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะ 2 ภาษาด้วยกัน และก็ อีกหนึ่งวิชานะคะที่จำเป็นจะต้องเรียนก็คือวิชาเลขหรือว่าวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยเหตุผลนะคะที่ต้องเรียน ภาษาต่างประเทศนะคะก็เป็นเพราะว่า รัชกาลที่5นะคะท่านได้บอกไว้ว่าวิชาความรู้ในหนังสือไทยที่มีนะคะมีแต่ของเก่าๆแล้วก็มีน้อยนะคะถ้าหากต้องการที่จะพัฒนาประเทศให้มันมีความรุ่งเรืองเหมือนกับต่างประเทศนะคะก็จำเป็นที่จะต้อง ไปศึกษาภาษาอื่นๆก่อนแล้วก็ไปเรียนตำราไปเรียนหนังสือของประเทศนั้นๆนะคะเพื่อที่จะนำความรู้ของประเทศนั้นเนี่ยมาพัฒนาประเทศไทยนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะห้ามลืมโดยเด็ดขาดก็คือห้ามลืมภาษาไทยค่ะไม่ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศนานขนาดไหนนะคะก็จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาไทยอยู่นะคะ รัชกาลที่5ท่านบอกว่าอย่าตื่นตัวเองว่าได้ไปร่ำเรียนภาษาฝรั่งแล้วลืมภาษาไทย กลับเห็นเป็นการเก๋การกี คำว่าการเก๋การกีก็คือหมายถึงแบบ เท่หมายถึงแบบว่าคิดว่าตัวเองเลิศตัวเองแบบว่าอินเทรนด์อะไรประมาณนี้ค่ะก็คืออย่าไปคิดว่าได้ไปเรียนแบบต่างประเทศแล้วพูดภาษาไทยไม่ได้ลืมภาษาไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เท่หรือแม้กระทั่งแบบการพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าคิดว่ามันเป็นการเท่นะคะเพราะว่ามันถือว่าเป็นการที่เราละเลยภาษาบ้านเกิดของตัวเองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัชกาลที่5นะคะท่านก็เลยให้พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง4พระองค์นะคะ ในตอนที่ศึกษาอยู่ต่างประเทศเนี่ย บังคับให้เขียนหนังสือหรือว่าเขียนจดหมายนะคะถึงรัชกาลที่5อย่างน้อยเดือนละ1ฉบับ นะคะในตอนแรกเนี่ยถ้ายังเขียนหนังสือเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันไม่ได้นะคะก็ให้เขียนเป็นภาษาไทยมาก่อน แล้วเมื่ออยู่ๆไปนะคะเรียนรู้ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันได้แล้วก็ให้เขียนเป็นภาษานั้นๆนะคะภาษาใดก็ได้มา1ฉบับ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยส่งมาด้วยอีก1ฉบับนะคะก็กลายเป็น2ฉบับนะคะให้ส่งมาอย่างน้อยเนี่ยเดือนละ1ฉบับติดต่อกันอย่าให้ขาด สำหรับเหตุผลที่ต้องเขียนมาเนี่ยนะคะก็เพราะว่ารัชกาลที่5นะคะท่านไม่ต้องการให้มีใคร ในพระเจ้าลูกยาเธอค่ะลืมหรือว่าละเลยการใช้ภาษาไทยที่เป็นภาษาบ้านเกิดของท่านนั่นเองนะคะ และข้อที่7นะคะบอกว่า ทรงแจ้งให้พระราชโอรสทราบว่า กรมหมื่นเทววงศ์วโรปการทรงรับเป็นพระธุระต่างๆในประเทศ ส่วนในต่างประเทศจะมีราชทูตคอยดูแล สุดท้ายทรงกำชับ ให้พระราชโอรสตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตนให้เรียบร้อยสมกับความรักของพระองค์ที่มีต่อพระราชโอรส สำหรับข้อที่7นี้นะคะ เป็นการแจ้งให้พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง4พระองค์นะคะทราบ นะคะว่าอาก็คือกรมหมื่นเทววงศ์วโรปการนี่นะคะ จะเป็นผู้ดูแลเป็นธุระต่างๆในการเรียนนะคะของทั้ง4พระองค์ในต่างประเทศในประเทศให้นะคะก็คือธุระต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในประเทศไทยค่ะก็คือจะมีกรมหมื่นเทววงศ์วโรปการนะคะเป็นผู้ดูแลให้ ส่วนในต่างประเทศนะคะจะมีราชทูตประจำประเทศนั้นๆนะคะเป็นผู้คอยดูแล หากมีข้อสงสัยมีข้อ เขาเรียกว่ามีความลำบากมีความขัดข้องประการใดนะคะก็ให้ติดต่อไปยังราชทูตของประเทศนั้นๆนะคะและสุดท้ายนะคะพระองค์รัชกาลที่5นะคะก็ทรงบอกกับพระราชโอรสไว้นะคะว่าอย่าเกะกะวุ่นวายเชื่อตัวเชื่อฤทธิ์ไปต่างๆจงอุตสาหะภาคเพียรเรียนวิชาให้รู้มา ได้ช่วยกำลังพ่อเป็นที่ชื่นชมยินดีสมกับที่มีความรักนั้นเถิด ก็คือเป็นการกำชับนะคะให้พระราชโอรสทั้ง4พระองค์นะคะตั้งใจเรียนแล้วก็ประพฤติตัวให้เหมาะสมนะคะให้สมกับความรักของรัชกาลที่5ที่มีให้นั่นเองค่ะ